ไปดูบรรยากาศการแสดงดนตรีในสวน H M Song อว นะคะ บรรเลงเพลงของพ่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในขณะเดียวกันในพื้นที่ของจังหวัดสงขลา โรงเรียนเลิศคณิตได้ร้องเพลงเพื่อพ่อน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ที่ลานวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรม ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมส่วนหน้า หรือ อว ส่วนหน้า ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนใต้ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม จัดงานดนตรีในสวน H M Song อว บรรเลงเพลงของพ่อ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยภายในงานได้มีพิธีถวาย ราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้สด จุดเทียนมหามงคล มีการแสดงวงดนตรีบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ เทิดพระเกียรติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้พระราชทานบทเพลงพระราชนิพนธ์ อันทรงคุณค่าแก่ปวงชนชาวไทย การแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้าน การจัดแสดงนิทรรศการภาพวาดเทิดพระเกียรติ โดยทางนักศึกษาจากหลักสูตรทัศนศิลป์และการออกแบบ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมกับชมรมศิลปินชายแดนใต้จัดแสดงค่ะ
ค่ะไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศที่โรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์จังหวัดสงขลาค่ะก็ได้ร่วมกันร้องเพลงเพื่อพ่อนะคะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณวันคล้ายวันพระราชสมภพค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคมไปฟังบทเพลงจากน้องๆกันค่ะ และนี่ก็คือบทเพลงเพื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนที่ร่วมกันขับร้องบริเวณลานหน้าโรงเรียนค่ะโดยมีการร้องเพลงตามปณิธานตามรอยพ่อ ห้า ธันวาสัญญาด้วยหัวใจสานต่อพ่อภูมิพลซึ่งโรงเรียนเลิศศิลป์ขออภัยค่ะซึ่งโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์นะคะก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องวันคล้ายวันพระราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้นะคะยังได้มีการต้อนรับขบวนนักวิ่งนับร้อยคนในกิจกรรมวิ่งรำลึก ห้า ธันวา ห้า ธันวา แปดสิบเก้า พรรษา แปดสิบเก้า กิโลเมตร วิ่งทำความดีเพื่อพ่อ ซึ่งทั้งนี้นะคะคณะนักวิ่งก็ได้ร่วมร้องเพลงขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป เป็นภาพความประทับใจสำหรับผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็ได้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ